เจ้านี่บริเวณที่สวนนะเจ้าเนาะที่ไรนาสวนผสมนะเจ้าเนาะอันนี้ก็ย้ายจากที่บ้านลงมาเพราะว่าบางครั้งเปิ่นมาเยี่ยมบ้านแล้วที่นี่มันมีตีอยู่เพราะมีแต่พักแต่อย่างแบบนี้แต่นี่คือย้ายลงมาที่สวนเจ้านี่ก็คือทำศาลารองรับ ตั้งนี่ก็โซนตั้งนี่ก็ปลูกผักไว้กิน ก็คือผักทุกอย่างตีปลูกแล้วกินได้เจ้า และนี่ก็มีป่าโซนตั้งนี่ก็จะมีเปิ่นห้องมากลุ่มทานเตาถ่านดินเนี่ยเจ้า เพื่อจะเอาไว้ใจในครัวเรือนเฮาเฮาบ่ได้ยากอันใหญ่เจ้าเพราะเป็นภูมิปัญญาเฮาใจแค่ดินกับไม้ที่เศษไม้ที่เหลือจากสวนเฮาตอนนั้นนะเจ้าที่เอามาทำเนาะ โซนตั้งนี้ก็จะมี เป็ดน้อยอย่างเอี้ยเจ้าแต่ในโซนตั้งในปุ่นจะเป็นไก่ เจ้าอันนี้โซนตั้งนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยโซนตั้งนี้จะเป็นข้าวนะเจ้าเป็นห่อข้าว หอมมะลินะเจ้าเนาะโซนตั้งนี้จะเป็นผักกาดผักกินโซนตั้งปุ่นจะเป็นโซนเฮ็ดไข่ลานไข่เหลืองเฮ็ดธรรมชาติเจ้า เจ้า โซนตั้งปุ่นก็จะเลี้ยงกบ เนี่ยจะเป็นผักเป็นอย่างทุกอย่างที่เราสามารถเอาไปกินไว้ในครัวเรือนเราเจ้า เจ้าวันนี้เจ้ามาเก็บสับปะรดนะเจ้าเนาะจากเนื้อที่ของเจ้ามีอยู่ประมาณ7 ไร่แต่เจ้าเอาทำสวนโคกหนองนาเหีย3 ไร่ แต่ทำจริงๆก็คือ1 ไร่แต่1 ไร่นี่เจ้าปิกเอามาทำสับปะรดทำนะเจ้านี่คือสับปะรดในสวน เนี่ยเจ้า อันนั้นคือนาข้าว ของเจ้าเนาะแต่นี่เจ้าแบ่งจากนาเข้ามา เพื่อจะมาทำการเกษตรเจ้านี่คือสับปะรดที่ในสวนของเจ้านะเจ้าเนาะ อันนี้เจ้า นี่เป็นรายได้เสริมของเจ้าอาทิตย์หนึ่งเก็บ2 ครั้งเจ้า วันอาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณ3 กระสอบนะเจ้าเนาะ3 กระสอบเขาคิดเฉลี่ยแล้วก็วันหนึ่งก็ กระสอบหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า300เจ้า อันนี้เจ้าคือเสาวรสที่งานเสริมของเจ้าจาก นานะทำนาอย่างเดียวคือมัน ได้กินกับข้าวเจ้าแต่แบบนี้รายได้เสริมแต่นี่คือเสาวรส ตีเฮาอ่ะเอาเสริมเจ้าเสริมจากนาข้าวเนาะว่าถ้าทำนาข้าวอย่างเดียวอ่ะ เฮาก็ได้กินกับข้าวเจ้า อันนี้คือเสาวรส และแถมโซนหนึ่งเจ้าก็จะทำโคกหนองนาซึ่งมีป่ามีผักนะเจ้าอันนี้คือเสาวรสนะเจ้านี่ในสวน นะ เนี่ยเจ้านี่เนื้อที่1 ไร่เจ้า1 ไร่เสริมจาก โคกหนองนาแล้วเจ้าก็ปิกเอามาทำตัวนี้เจ้าเสาวรสดูเจ้าแกนใหญ่มากเลย ทั้งสวนเจ้ามีประมาณ180กว่าต้นเจ้านี่นะ ย่าเจ้า